ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One พร้อมทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของจังหวัดอ่างทอง วันนี้เวลา 20:25 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ณ โรงเรียนโพธิ์ทองจินดามณีอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองซึ่งน้อมนำหลักการโครงการ To be Number One มาเป็นแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ชมรม To be Number One มีผลการดำเนินงานดีเด่นในจังหวัด สมาชิกมีความโดดเด่นด้านการเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก กิจกรรมเด่นเช่นดนตรีต้านยาเสพติด กีฬาและการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ส่งตัวแทนเข้าร่วมค่ายพัฒนาสมาชิก To be Number One สู่ความเป็นหนึ่ง รวมทั้งกิจกรรมศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ภายใต้หลักการทำงานเพื่อนช่วยเพื่อน พี่ช่วยน้อง และบริการให้คำปรึกษาพัฒนา EQ กิจกรรมส่วนใหญ่เป็นการร้องเต้นเล่นเกมฝึกสมองและศิลปะประดิษฐ์ จากนั้นทรงติดตามผลการดำเนินโครงการ To be Number One ของจังหวัดอ่างทองที่ดำเนินการมาแล้ว 19 ปี ส่งผลให้เด็กและเยาวชนเกิดค่านิยมที่ถูกต้องเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ เยาวชนรุ่นใหม่มีความเชื่อมั่นภาคภูมิใจในตนเองและพัฒนาเครือข่ายชมรมให้มีความเข้มแข็งยั่งยืน จังหวัดอ่างทองเป็นจังหวัดรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 1 ในปี 2561 สมาชิกได้รับคัดเลือกเป็นเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol ระดับประเทศรุ่นที่ 4 และรุ่นที่ 8 และผู้ว่าราชการจังหวัดได้รับรางวัลผู้ว่าราชการจังหวัด To be Number One ในปี 2561 โอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินสนับสนุนการดำเนินโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินแก่เลขาธิการมูลนิธิ To be Number One จากนั้นพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอ่างทอง เพื่อเป็นแนวทางและกำลังใจในการเลิกเสพและเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One ของจังหวัด ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 54,368 คน มีอำเภอ To be Number One ครบทุกอำเภอ มีชมรม To be Number One ในสถานศึกษา 179 แห่ง สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน 1 แห่ง เรือนจำ 1 แห่ง และสำนักงานคุมประพฤติ 1 แห่ง ในการนี้ทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One.